สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเรามาชมเหรียญหลวงปู่รอดนะครับ วัดบางน้ำวนกันนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับผมสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นมงคลมหาอำนาจนะครับ จัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ เป็นเนื้อชนวนนะครับผม ลงยาแดงนะครับ สามโค้ดนะครับ อ่าสำหรับเนื้อนี้นะครับ อยู่ในชุดพิเศษนะครับผมสำหรับชุดพิเศษนี้นะครับ สร้าง สามร้อย ชุดนะครับผม หนึ่งชุดก็จะมี สิบ เหรียญด้วยกันนะครับ อ่าสำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับผม นี่นะฮะสำหรับเหรียญทำน้ำมนต์นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันแบบนี้นะฮะ เขาจะมีสองแบบนะครับ ผมก็จะมีหลังยันกับหลังราชสีห์นะครับผมสำหรับเหรียญทำน้ำมนต์ก็จะเป็นหลังยันนะครับสำหรับหลังยันนะครับ อ่า มีทั้งหมดนะครับ ห้าเหรียญนะครับสำหรับชุด อ่า พิเศษนะครับ แล้วก็หลังสิงห์นะครับ ห้าเหรียญนะครับผม หนึ่งชุดก็จะมี สิบ เหรียญด้วยกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นหนึ่งในสิบเหรียญนะครับผม พระเกจินะครับที่มาปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ หลวงพ่อคงนะครับ วัดเขากิ้งนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ท่านมาเป็นประธานพิธีจุดเทียนชัยนะครับ แล้วก็มีหลวง พ่อใจนะครับ วัดพระญาตินะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ มีหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ วัดประดู่พระอารามหลวงนะครับ อ่า ท่านเป็นคนดับเทียนชัยนะครับสำหรับหลวงพ่อพระมหาสุรศักดิ์นะครับ มีหลวงพ่อชำนาญนะครับ วัดบางกุดีทองนะครับ ปัจจุบันนะครับ ท่านมาอยู่ที่วัดชินวนารามนะครับ จังหวัดปทุมนะฮะ อ่า แล้วก็พระอาจารย์แดงนะครับ ผม วัดบางน้ำวนนะครับ ชุดพิเศษนะครับ ผมที่ราคาเขาเล่นหากันนะฮะ หลักร้อยกลางๆนะครับ ต่อเหรียญนะครับ อ่า หนึ่งชุดเขาก็ ราคาก็หลักพันนะ หลักพันกลางๆนะ จากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ โอเคครับ พูดมาเยอะแล้วนะฮะ อ่ะ เรามาลงกล้องนะฮะ ชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะ เรามา ชมดูหน้าหลวงปู่กันก่อนเลยนะครับ นี่นะ สวยคมนะครับ นี่นะฮะ สวยคมนะฮะ เป็นเหรียญเนื้อชนวนนะครับ เนี่ย เนื้อชนวน ตัวเหรียญก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่นะ สีเหลืองนะครับ แล้วก็มีการลงยานะครับ ที่พื้นผิวเหรียญนะครับ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตรงจีวรก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ มีการต่อโค้ดนะครับ ที่สังกตินะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำว่า พระครูรอดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ฉายาท่านนะครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะฮะ นี่นะครับ คมๆเลยนะฮะ หน้าตาท่านนะครับ คมชัดนะครับ แล้วก็จมูกนะครับ เห็นไหมครับ อ่า โด่งๆเลยนะครับ ริมฝีปากนะครับ เส้นริมฝีปากคมชัดมากเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็รายละเอียดด้านบนนะครับ ก็จะเป็นอักขระยันต์นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ หูเหรียญตันนะครับ นี่นะฮะ ราคาเล่นหากันยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยกลางๆต่อเหรียญเท่านั้นนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลงยาแดงนะครับ เนื้อชนวนนะฮะ นี่นะครับ ถ้าใครมีเหมือนผมก็หยิบขึ้นมานะ ส่องพร้อมกันได้เลยนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาก็ออกมาด้วยกันหลายเนื้อนะครับ ที่ผมเอามาให้ดูนี่อยู่ในชุดพิเศษนะครับ เป็นเนื้อชนวนนะ ลงยาแดงนะครับ สามโค้ดนะครับ นี่นะ สามโค้ดยังไงฮะ ด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการโค้ด run number มานะฮะ เหรียญนี้นะครับ number นี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะมีโค้ดตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ แล้วก็โค้ดพอพานนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันฮะ หลังยันนี้ก็จะเป็นเหรียญทำน้ำมนต์นะครับ เห็นไหมครับ รายละเอียดด้านบนนะ เขาก็จะระบุไว้นะครับ เหรียญทำน้ำมนต์นะฮะ ถัดลงมาก็จะตอกเลข run number เหรียญนี้นะครับ สามร้อยชุดเท่านั้นนะ เหรียญนี้นะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะครับ นะฮะ อักขระนะครับ ชัดเจนนะฮะ สวยงามนะครับ ราคาหลักร้อยกลางๆต่อเหรียญนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับ พอผ่านนะฮะ ด้านล่างก็ระบุนะครับ ชื่อวัดนะฮะ วัดบางน้ำวนนะครับ สมุทรสาครนะฮะ หลวงปู่รอดนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ พื้นผิวเหรียญนะฮะ ตามจริงจะเป็นสีเหลืองแบบนี้เลยนะ เห็นไหมครับ ซึ่งโทรศัพท์ผมเนี่ยเขา อ่า เขาปรับสีอัตโนมัตินะฮะ เห็นไหมครับ ถ้าเราเล่นแสงหน่อยก็จะเป็นสีเหลืองนะฮะ ครับ สวยงามนะ เห็นไหมครับ รายละเอียดนะฮะ สำหรับวัตถุมงคลนะครับผม ของหลวงปู่รอดนะครับผมใช้ดีทุกรุ่นเลยนะฮะ เห็นไหมครับ อ่ะครับผมเรามาชมดูขอบเหรียญกันนะครับ นี่นะฮะขอบเหรียญนะขอบตัดนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับอย่าลืมนะมีเก๊นะครับ อ่ามีคนทำเก๊ออกมาแล้วนะเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวตัดเก๊ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ นี่นะครับ ตัวตัดของแท้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ รอยปิ้นด้านล่างไอ้ด้านข้างนะครับ ครับเป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบนะครับผมก็ ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับเป็น กำลังใจให้กันนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับว่า ผมจะเอาอะไรมาให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็ สามารถนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็ต้องขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ